อ่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ หิวเหรอ หิวกันใหญ่เลย หน้าสลอนเลย หน้าสลอนเลยอ่ะ อืมอ้วน อ้วนจัง หน้าสลอนเลย อ่ะ หิวเหรอ ร้อง ร้องกันใหญ่เลย มอมแมม อ่ะ หิวหิว หิวเหรอ อ่ะ เดี๋ยวให้กินข้าวกันก่อนนะ